ผมขออนุญาตประกาศเลยเนาะนะครับผมขออนุญาตประกาศเลยนะครับ ขออนุญาตประกาศ มีสามรางวัลเนาะนะครับ เลขที่ออกได้แก่ ผมขอประกาศรางวัลที่สามก่อนนะครับ รางวัลที่สามนะครับทีมต่อไปนี้คือทีมที่ได้รับรางวัลที่สามครับ ได้แก่ทีม ทีม อันนี้ทีมอะไรครับ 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 ผมขออนุญาตประกาศทีมที่สามนะครับทีมที่ได้ที่สามได้แก่ทีมดอนอดอนงัวครับผม อ่าเชิญตัวแทนรับรางวัลได้เลยครับด้านหน้าครับอ่าจะอ่า ฮะไปไปหมดเลยก็ได้ครับไปไปทั้งทีมนะครับไปทั้งทีมนะครับอ่ารับรางวัลนะครับทีมที่สามนะครับได้แก่ทีมดอนงัวนะครับ ทีมดอนงัวแดนซ์นะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็คือคุณกรศิริแก้วงามนะครับได้ที่สามนะครับ เหลือสองทีมนะครับหายใจไว้ครับ ชมปากกาจะพาไปปี สีกุหลาบราตรีกันกันกา จะไปมาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจนฟ้า ฝันฝันไปเถอะ เหลือสองทีม ถ้าอยากรู้ รับคนละครึ่งนะ ผ่านไปแล้วนะครับทีมลำดับที่สามนะครับต่อไปนะครับผมจะประกาศทีมที่หนึ่งเลยนะครับ ทีมที่ผมจะประกาศต่อไปนี้คือทีมผู้ชนะเลิศการแข่งขันแอโรบิกประเภทประชาชนทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ฝ่ายแดงได้แก่ ฝ่ายแดงได้แก่ตัวแทนจากทีม
ปากหานาเจริญค่ะ
ปากกงหานาเจริญอันนี้ตัวแทนจากทีม
วังใหม่แดนค่ะ
มีใครจะเอายาดมยาลมยาหมองไหมครับ ทีมที่ผมจะประกาศต่อไปนี้นะครับคือทีมที่ชนะเลิศนะครับ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะจ๊ะ ฝันไปเถอะว่าจะเห็น <laughs> กลับหัว ทีมชนะเลิศ ประเภทประชาชนทั่วไปแอโรบิกแดนซ์งานมังแกรเงินล้านของดีบรบือปีหกเก้าได้แก่ ทีมชนะเลิศทีม อันนี้จะทีมไหน
คุณหานาเจริญ
อันนี้ทีมไหน
วางใหม่
ได้แก่ทีม ทีม ทีม วังใหม่แดนครับผม ขอเชิญท่านปลัดอาวุโสนะครับร่วมมอบรางวัลและก็ร่วมแสดงความยินดีขอเชิญทีม ออกมาถ่ายภาพร่วมกันเลยครับยินดีด้วยนะครับ และแน่นอนนะครับทีมรองชนะเลิศก็คือทีมป่ากุงหนานะครับป่ากุงหนานาเจริญแดนซ์นะครับ ที่สองนะครับเป็นที่สามนะครับก็คือทีมดอนมัวแดนซ์นะครับที่สามดอนมัวแดนซ์ที่สองนะครับป่ากุงหนาแล้วก็ที่หนึ่งนะครับวังใหม่แดนซ์นะครับขอแสดงความยินดีกับทั้งสามทีมเลยนะครับเก่งมากครับผม แล้วก็ขอตัวแทนนะตัวแทนผู้ฝึกสอนนะครับเตรียมถ่ายสำเนาบัตรประชาชนเพื่อไปติดต่อกับเจ้าที่การเงินได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ ได้แล้วครับ โอเค
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านปลัดอาวุโสนะครับแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านแล้วก็ตลอดจน นักแสดงนักเต้น อ่าที่หนึ่งยังไม่ได้มอบเลย อ่า ที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งหลังจากที่มอบ รับมอบนะครับเงินรางวัลแล้วก็ไปแสดงความยินดีแล้วนะครับที่หนึ่งจะต้องมาแสดงโชว์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแสดงโชว์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อย่าเพิ่งลงครับ รอก่อนครับ